เอาล่ะเหล่านักสืบทั้งหลาย ช่วงเวลาอันยิ่งใหญ่ของคุณมาถึงแล้ว เรามีคำถามยากๆเจ็ดคำถามที่รอการไขคำตอบจากคุณ หากตอบถูกแต่ละข้อคุณจะได้หนึ่งคะแนน คุณเป็นนักสืบตัวจริงหรือเปล่า คุณจะได้รู้คำตอบในช่วงท้ายของวิดีโอ พระราชาผู้มีพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา ไร้ซึ่งโอรส ธิดา มเหสี และเชื้อพระวงศ์ใดๆ พระองค์ทรงตัดสินใจเลือกรัชทายาทเพื่อสืบทอดบัลลังก์จากบรรดาเด็กๆในอาณาจักร พระราชาทรงรวบรวมเมล็ดพืชหลากหลายพันธุ์และสั่งให้นำไปมอบให้กับเด็กทุกคนในอาณาจักร เด็กคนไหนที่เพาะพันธุ์ต้นไม้ได้งดงามที่สุดจะได้ครองบัลลังก์สืบไป หลังจากนั้น สองสาม เดือนเด็กๆนับพันก็เข้ามาที่ท้องพระโรงพร้อมกับต้นไม้ที่แสนงดงาม พระราชาทรงค่อยๆพิจารณาต้นไม้แต่ละต้นอย่างถี่ถ้วน และพระองค์ก็ทรงเลือกเด็กหญิงคนหนึ่งที่มาพร้อมกระถางอันว่างเปล่า ทำไมพระราชาทรงเลือกเธอ คำตอบก็คือพระราชาทรงมอบเมล็ดพืชปลอมให้กับเด็กๆทุกคน ซึ่งหมายความว่ามีเด็กหญิงคนนี้คนเดียวที่ซื่อสัตย์และไม่ได้เปลี่ยนเมล็ดพืช นักมายากลชื่อดังเดินทางไปยังเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งเพื่อแสดงโชว์ที่เขาถนัด นั่นก็คือการสามารถอยู่ใต้น้ำได้เป็นเวลานาน เมื่อการแสดงเริ่มต้น แทงน้ำก็ถูกเตรียมขึ้นมาบนเวที นักมายากลกล่าวว่าเขาสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานถึงสิบนาทีจากนั้นก็ประกาศว่าถ้ามีผู้ชมคนไหนสามารถเอาชนะเขาได้ เขาจะมอบเงินรางวัลให้ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ผู้ชมทุกคนต่างนิ่งเงียบ แต่จู่ๆเด็กชายคนหนึ่งก็ก้าวขึ้นไปบนเวที และบอกว่าเขาสามารถอยู่ใต้น้ำได้ถึง สิบห้า นาที ในท้ายที่สุดเด็กชายคนนี้ก็คว้าเงินรางวัลไปได้ คุณคิดว่าเขาทำได้ยังไง คำตอบก็คือเด็กชายคนนี้เทน้ำลงในแก้ว จากนั้นก็วางมันไว้บนหัวแล้วยืนอยู่อย่างนั้นนาน สิบห้า นาที หลังจากเด็กคนนี้โตขึ้นเขาก็ได้เป็นทนายความ ชายคนหนึ่งเดินทางมายังเกาะร้างด้วยเรือลำเล็ก ชีวิตของเขาทุกข์ระทมอย่างหนักเนื่องจากตัวเขายากจนถูกไล่ออกจากงาน และทุกคนในครอบครัวก็ผลักไส เขาจึงไม่อยากอาศัยอยู่ในเมืองอีกต่อไป จึงตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตที่เหลือคนเดียวบนเกาะ หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์ก็พบถ้ำใต้ดินแห่งหนึ่ง ในนั้นมีหินโบราณตั้งอยู่ ที่หินนั้นมีคำคำหนึ่งสลักเอาไว้ เมื่อเขาได้อ่านมันเขาก็ยิ้มด้วยความยินดีและออกจากเกาะไปทันที หลังจากนั้นก็มีผู้คนมากมายเดินทางมาท่องเที่ยวที่เกาะนี้เพื่ออ่านถ้อยคำวิเศษบนหินก้อนนั้น ทุกคนที่ได้อ่านมันก็จะมองเห็นมุมมองที่ต่างไปของชีวิตตัวเอง คำคำนี้ถ้าคนรวยได้อ่านพวกเขาก็จะตระหนักได้ถึงวันที่ไร้ซึ่งเงินทองและจะพากันหงุดหงิด แต่ถ้าเป็นคนจนพวกเขาจะมีความสุขขึ้นมาแทน คู่รักที่ได้อ่านจะรู้สึกเศร้า แต่มันกลับทำให้คนโสดยิ้มออก หินโบราณก้อนนี้สลักคำว่าอะไรเอาไว้กันแน่ คำตอบก็คืออนิจจัง นานหลายศตวรรษแล้วที่ไม่มีใครอาศัยอยู่ในปราสาทหลังใหญ่น่ากลัวที่ตั้งอยู่บนยอดเขาแห่งนี้ ผู้คนพากันหวาดกลัวสถานที่แห่งนี้อย่างมีเหตุผล แต่สำหรับอมนุษย์ทั้งหลายที่นี่ถือเป็นสถานที่ที่เพอร์เฟกต์ที่สุด วันหนึ่งซอมบี้ห้าตัว มัมมี่สี่ตัว และอีกหนึ่งอสูรได้ตัดสินใจจะย้ายไปอยู่ที่นั่น มันมีห้องมากมายภายในปราสาทให้เลือกอยู่ และแต่ละห้องก็มีวิวที่สวยงามเมื่อมองผ่านหน้าต่าง แต่มีอยู่ห้องเดียวเท่านั้นที่เหล่าผีร้ายพวกนี้ไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ อยากรู้ว่าห้องนั้นคือห้องอะไร คำตอบก็คือ living room หรือห้องนั่งเล่นนั่นเอง ปกติคนที่ยังมีชีวิตเขาอยู่กันนะ สองอัศวินจากดินแดนห่างไกล ทั้งคู่มีม้าที่วิ่งได้เร็วกว่าม้าตัวใดๆในประเทศ เป็นเวลาหลายปีที่ทั้งคู่ได้เข้าแข่งขันเพื่อประลองว่าม้าของใครที่เร็วกว่ากัน เมื่ออัศวินคนหนึ่งชนะไม่ช้าอีกคนก็กลับมาชนะบ้าง แล้วการแข่งขันก็วนเวียนอยู่แบบนี้ จนวันหนึ่งพวกเขาก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับการแข่งขันแล้ว อัศวินคนหนึ่งจึงออกความเห็นว่างั้นเรามาแข่งขันแบบตรงกันข้ามกันดีกว่า หากม้าของใครเข้าเส้นชัยก่อน คนนั้นถือว่าแพ้ อัศวินอีกคนก็เห็นด้วยกับเขา เมื่อเรื่องการแข่งขันนี้รู้ถึงหูของพระราชา เขาจึงต้องการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยเชิญผู้คนจากทั่วสารทิศมาที่ท้องพระโรง และวางเดิมพันด้วยทองคำมากมายเพื่อมอบให้ผู้ชนะ จนกระทั่งวันที่รอคอยก็มาถึง ผู้คนต่างตั้งหน้าตั้งตามองที่จุดเริ่มต้น เหล่าอัศวินเข้าประจำที่และ สาม สอง หนึ่ง ไปได้ แต่ไม่มีใครยอมขยับเลย ตอนแรกทุกคนพากันหัวเราะด้วยความสนุกสนาน แต่พอนานเข้ามันก็เริ่มน่าเบื่อ และยังไม่มีใครยอมขยับเลยสักคน ไม่นานก็มีชายชราคนหนึ่งเดินออกมาจากฝูงชน และเข้าไปที่นักขี่ม้าทั้งหลาย พร้อมกับกระซิบอะไรบางอย่างให้พวกเขาฟัง สองสามวินาทีต่อมาเหล่าอัศวินก็พากันควบม้า และรีบเข้าเส้นชัยให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ อัศวินคนแรกชนะรางวัล เพราะม้าของเขามาถึงเป็นตัวสุดท้าย ชายชราคนนั้นกระซิบว่าอะไร คำตอบคือเขาบอกว่าสลับม้ากับคู่ต่อสู้สิ ส่วนรางวัลของผู้ชนะจากพระราชาก็คือเมล็ดพืชเอาไว้ไปปลูกต้นไม้สวยๆ พี่น้องสองคนอาศัยอยู่ในบ้านหลังเก่าด้วยกัน คนพี่มีห้องห้องหนึ่งที่ไม่เคยอนุญาตให้น้องชายเข้ามา แล้วเขาก็เก็บกุญแจห้องไว้กับตัวอยู่ในห้องเสมอ ส่วนน้องชายก็สงสัยอย่างมากว่าในห้องเนี่ยมีอะไรกันแน่นะ วันหนึ่งพี่ชายได้เดินทางไปในเมืองเพื่อซื้อของบางอย่าง แต่กลับลืมกุญแจไว้ที่โต๊ะกินข้าว เมื่อน้องชายมาเห็นเขาจึงรีบหยิบไป และในที่สุดก็ได้เข้ามาในห้องแห่งความลับนี้สักที เมื่อเขาไขกุญแจและเปิดห้องเข้าไป ในนั้นมืดมาก เขาจึงเปิดไฟและพบว่าในนั้นไม่มีอะไรพิเศษเลย นอกจากโต๊ะทำงานไม้ เก้าอี้ และเอกสารต่างๆ น้องชายไม่มีเวลาเข้าไปสำรวจ เพราะได้ยินเสียงว่าพี่ชายกลับมาแล้ว เขาเลยรีบวิ่งออกจากห้อง ปิดไฟ ล็อกประตู แล้วก็วางกุญแจไว้บนโต๊ะกินข้าวเหมือนเดิม พี่ชายกลับมาหยิบกุญแจแล้วเข้าไปที่ห้อง สองสามวินาทีถัดมา พี่ชายก็เรียกน้องชายมาหา และถามว่าเข้ามาในห้องนี้ทำไม คุณคิดว่าพี่ชายรู้ได้อย่างไร คำตอบคือเขาแตะที่หลอดไฟและพบว่ามันยังร้อนอยู่ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งกำลังเริ่มทำการสอบเกี่ยวกับทฤษฎีความน่าจะเป็น อาจารย์วิชานี้ไม่ค่อยเข้มงวดเท่าไหร่ เธอจึงให้โจทย์ง่ายๆกับนักเรียน โดยนักเรียนแต่ละคนจะได้รับกระดาษสีขาว พร้อมกับคำถามเดียวว่าอะไรคือความเสี่ยง นักเรียนแต่ละคนจะต้องตอบคำถามให้ดีที่สุดเพื่อตีความโจทย์นี้ สองชั่วโมงผ่านไปการสอบก็สิ้นสุดลง นักเรียนทั้งห้องสอบผ่าน แต่มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งได้รับคะแนนสูงสุด โดยที่เธอเขียนคำตอบเป็นคำสั้นๆคำเดียวเท่านั้น คำคำนั้นคืออะไร คำตอบของเธอคือ นี่ไง เอาล่ะ มาสรุปคะแนนกัน ศูนย์ถึงสอง คะแนน นี่ถือว่าเป็นคะแนนเฉลี่ย แต่คุณก็สามารถทำให้ดีขึ้นได้ ให้มันไขปริศนาเชิงวิเคราะห์ และพัฒนาจินตนาการของคุณให้มากขึ้น แล้ววันหนึ่งมันจะมีประโยชน์กับตัวคุณ สามถึงห้า คะแนน ความสามารถในการใช้ความคิดวิเคราะห์ของคุณน่าประทับใจมาก คุณจะได้เปรียบกว่าคนทั่วไป และคุณก็สามารถเป็นนักสืบหรือเป็นนักเขียนนิยายแนวสอบสวนได้เลย ห้าถึงเจ็ด คะแนน ถ้าเชอร์ล็อกโฮมยังมีชีวิตอยู่แล้วก็เขาคงต้องขอให้คุณไปเป็นผู้ช่วยแน่ๆ คุณไขปริศนาได้เหมือนกับการทำข้อสอบในโรงเรียน และที่สำคัญที่สุดก็คือคุณชอบทำสิ่งนี้จริงไหม เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่ก็คือวิดีโออื่นๆที่ฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเรา ชีวิตสดใส